สวัสดีครับ วันนี้ช่องรถบ้านมือสองพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถราคาหลักหมื่นมาให้ชมนะครับ เป็นรถตู้ขวัญใจมหาชนนะครับ เป็นรถ Toyota หัวจรวดนะครับ เป็นรุ่น Super wagon ปี 1995 นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ขับทางไกลสบายนะครับ ภาษีปี 67 นะครับ พร้อมใช้นะครับ ภายในสวยๆนะครับ เอกสารเล่มพร้อมโอนครบชุดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เปิดราคาที่ 67,000 บาทถ้วนนะครับ ต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถตู้ขวัญใจมหาชนนะครับ รถหัวจรวดนะครับ รุ่นนี้ใครนี่ที่เกิดยุค 90 80 ยังไงต้องเคยนั่งแน่นอนนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เน้นย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถตู้ Toyota Super Wagon ปี 1995 นะครับเปิดราคาที่ 67,000 บาทถ้วนนะครับราคาเราเล้าใจเลยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ รถราคาหลักหมื่นนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรวิดีโอคอลมาขอดูรถได้ตลอดเวลานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในรถคันนี้หรือรถคันอื่นนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับรายละเอียดจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ตามคลิปเลยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดถูกใจกดติดตามทั้งสองช่องทางนะครับทั้งเพจ Facebook และก็ YouTube นะครับเวลามีรถใหม่ๆเข้ามานะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ